สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทัวร์ธรรมทั่วไทย เดินสายบุญอุ่นใจไปกับป๋าชิน จะพาท่านผู้ชมไปกราบนมัสการองค์พระธาตุพนม ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารกันนะคะ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร ประดิษฐานณริมฝั่งแม่น้ำโขง ถนนชยางกูร บ้านธาตุพนม ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม องค์พระธาตุพนมนี้มีลักษณะเป็นเจดีย์รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยอิฐ ตั้งอยู่บนภูกำพร้า เป็นเนินดินสูงจากพื้นธรรมดาประมาณ สาม เมตร องค์พระธาตุพนมสูงจากระดับพื้นดิน ห้าสิบสาม เมตร ฉัตรทองคำสูง สี่ เมตร รวมเป็น ห้าสิบเจ็ด เมตร ภายในบริเวณมีบึงขนาดใหญ่ เรียกว่าบึงธาตุพนม ในวันเพ็ญเดือนสามถึงแรมหนึ่งค่ำเดือนสามของทุกปี จะมีงานประจำปีเพื่อเป็นการนมัสการพระธาตุพนม ในตำนานพระธาตุพนมกล่าวไว้ว่า องค์พระธาตุพนมสร้างครั้งแรกในราวพ.ศ. แปด ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรกำลังเจริญรุ่งเรืองอยู่ โดยท้าวพญาทั้งห้า อันมีพญาศรีโคตบูรและพระอรหันต์ ห้าร้อย องค์ อันมีพระมหากัสสปะเถระเป็นประมุข ลักษณะการก่อสร้างในสมัยแรกนั้น ใช้ดินดิบก่อขึ้นเป็นรูปเตาสี่เหลี่ยม แล้วเผาให้สุกทีละหลัง กว้างด้านละสองวา สูงสองวา ข้างในเป็นโพรง มีประตูเปิดทั้งสี่ด้าน เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าที่พระมหากัสสปะเถระนำมาจากประเทศอินเดีย ประดิษฐานไว้ข้างใน แล้วปิดประตูทั้งสี่ด้าน แต่ยังปิดไม่สนิททีเดียว ยังเปิดให้คนเข้าไปสักการะบูชาได้อยู่บางโอกาส ในตำนานพระธาตุพนมบอกว่ายังมิได้สถาปนาให้สมบูรณ์ นี่ก็หมายความว่ายังมิได้ปิดประตูพระธาตุให้มิดชิดนั่นเอง เพิ่งมาสถาปนาให้สมบูรณ์ในราวพ.ศ. ห้าร้อย องค์พระธาตุพนมนี้สร้างมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว โดยพระมหากัสสปะเถระ พุทธสาวกองค์สำคัญ และพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ ร่วมกับเจ้าพญาทั้งห้านคร คือพญาสุวรรณพิงคาร แห่งเมืองหนองหานหลวง พญาคำแดง แห่งเมืองหนองหานน้อย พญาอินทปัตถนคร แห่งเมืองอินทปัต พญาจุลนีพรหมทัต แห่งเมืองจุลนี และพญานันทเสน แห่งเมืองศรีโคตบูร ได้ร่วมกันก่อสร้างองค์พระบรมธาตุ แล้วนำพระอุรังคธาตุ หรือกระดูกส่วนหน้าอกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานไว้ภายใน ณ ที่บริเวณดอยกัปปนคีรี หรือภูกำพร้าแห่งนี้ เพื่อเป็นหลักพระพุทธศาสนา และเนื้อนาบุญกุศลของทวยเทพและมนุษย์ องค์พระธาตุพนมจึงทรงความศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์เป็นที่น่าอัศจรรย์เรื่อยมา พระธาตุพนม หรือเรียกตามแผ่นทองจารึก ซึ่งจารึกไว้ในสมัยเจ้าราชครู หลวงโพนสเม็ก แห่งนครเวียงจันทร์ มาบูรณะในพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบหก ถึง สองพันสองร้อยสี่สิบห้า ว่า ธาตุปะนม เป็นพุทธเจดีย์ที่บรรจุพระอุรังคธาตุ คือกระดูกส่วนพระอุระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีรูปทรงสี่เหลี่ยม ประดับตกแต่งด้วยศิลปะลวดลายอันวิจิตรประณีตทั้งองค์ มีความหมายทางพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ประดิษฐานอยู่ ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ห่างจากแม่น้ำโขง อันเป็นเส้นกั้นแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว ตามความเชื่อถือและความเคารพศรัทธาได้กล่าวว่า มีดวงวิญญาณของเทพยดา มนุษย์ นาค ครุฑ กุมภัณฑ์ คนธรรพ์ และอมนุษย์ทั้งหลาย ได้ไหลลอยเข้ามาและสิงอยู่ตามอิฐ ปูน และทุกเม็ดทรายที่เป็นองค์ธาตุพนม เป็นล้านล้านโกฏดวง ด้วยความเคารพนบนอบและหวงแหนองค์พระธาตุพนม ที่เปรียบเสมือนสายโยงดวงวิญญาณของบรรพบุรุษชาวพุทธ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ซึ่งจะหาพระมหาเจดีย์เก่าแก่ทรงคุณค่าทางจิตใจนี้ได้ยากอย่างยิ่งในเมืองไทย แม้ในทางประวัติศาสตร์โบราณคดีก็เป็นสักขีพยานให้เห็นว่าเมื่อเวลานับพันปีร่วงมาแล้ว ในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงแถบนี้ได้เคยรุ่งเรืองอย่างยิ่งในด้านศาสนา ศีลธรรม และประติมากรรมอันยิ่งใหญ่ที่ทรงคุณค่าทางด้านจิตใจ ยากที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบได้ องค์พระธาตุพนมซึ่งเป็นมหาเจดีย์ที่สำคัญเช่นนี้ จึงมีปรากฏการณ์เรื่องพญานาคราชเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์ ได้เสด็จมาพิทักษ์รักษาองค์พระธาตุพนม และแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต่างก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในยุคกึ่งพุทธกาลหรือ พ.ศ. สองพันห้าร้อย นี่เอง พระธาตุพนมถือว่าเป็นดินแดนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันดับต้นๆของเมืองไทยที่ห้ามพลาด เพราะสถานที่ตั้งพระธาตุพนมเคยมีร่องรอยวัฒนธรรมเก่าแก่ มีชนมนุษย์ที่มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก นั่นก็คืออาณาจักรศรีโคตบูรณ์ได้พากันสร้างพระธาตุองค์นี้เป็นพุทธบูชา อีกทั้งพระธาตุองค์นี้ยังมีพญานาคคอยให้การปกปักรักษาอยู่ เทพพญานาคถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลในเรื่องของการมีโชคลาภ แถมยังคุ้มครองคนที่ปฏิบัติธรรมให้มีความปลอดภัย จึงเป็นเรื่องโอกาสอันดีในการมากราบไหว้ขอพร ทั้งนี้ยังถูกจัดให้เป็นสถานที่จุดรับพลังที่ดีที่สุดในประเทศไทยและภูมิภาคเอเชีย พุทธศาสนิกชนที่ได้มาเยี่ยมเยียนจากทั่วสารทิศทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง ได้สืบต่อความเชื่อกันมาจากบรรพบุรุษ ว่ากันว่าหากใครได้มานมัสการพระธาตุครบเจ็ดครั้ง จะถือว่าเป็นลูกพระธาตุ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หรือแม้แต่การได้มากราบพระธาตุพนมจะกี่ครั้ง ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญยิ่งนัก พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และเป็นพระธาตุประจำคนเกิดปีวอก เนื่องด้วยตามตำนานบริเวณที่ตั้งของพระธาตุพนมในอดีต เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าได้ขึ้นมาหมุน แล้วมองไปรอบๆ ก่อนจะประกาศก้องว่าพื้นที่ทั่วบริเวณนี้จะเป็นที่สืบทอดและเป็นจุดเริ่มต้นพระพุทธศาสนา เสมือนกับวันอาทิตย์เป็นวันเริ่มต้นของวันอื่นในสัปดาห์ ทั้งยังตั้งหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศประจำของพระราหุล และยังเป็นองค์เจดีย์ใหญ่ที่สุดในแผ่นดินอีสาน ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะของเทวดาประจำวันอาทิตย์ ที่มีพละกำลังที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่หนึ่งเหนือผู้อื่น ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการลงนามในหนังสือศูนย์มรดกโลกในการเสนอพระธาตุพนมเข้าสู่รายชื่อขึ้นทะเบียนบัญชีรายชื่อเบื้องต้นไปยังศูนย์มรดกโลก ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งต่อมาคณะกรรมการมรดกโลกได้มีการประชุมสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ เมืองคาคูฟ สาธารณรัฐโปแลนด์ เห็นชอบให้บรรจุพระธาตุพนมไว้ในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นของศูนย์มรดกโลกตามที่ประเทศไทยได้นำเสนอ การไหว้พระธาตุสามารถไหว้ได้โดยของที่ใช้ในการถวายนั้น ได้แก่ ธูปสามดอก เทียนคู่ ดอกไม้สีขาว บายศรีขอพร ให้มีความสำเร็จตามที่ใจปรารถนา อีกบุญหนึ่งที่ดีงาม คือการร่วมถวายผ้าห่มพระธาตุ เพราะการถวายผ้าห่มต่อพระธาตุพนม จะทำให้ในภพภูมิหน้าเมื่อเกิดแล้วจะมีผิวพรรณดี เป็นที่รักต่อผู้ได้พบเห็น ดังนั้นแล้ว สักครั้งหากมีโอกาสให้มาไหว้พระธาตุพนม จะทำให้มีบารมีมาก ขอพรจากองค์พระธาตุ จะทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ทัวร์ธรรมทั่วไทย เดินสายบุญอุ่นใจไปกับป๋าชิน ขอแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ